ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายแมวพามาเก็บบวบงูเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ2:30แล้วค่ะ2 โมงเช้าเนาะ พามาเบิ้ง น้ำมอกลงค่ะมื้อนี้มอกลงแหงเนาะ เบิ้ง ใบยังเปียกเลยเนี่ย เบิ้งนี่เนาะ นี่ น้ำมอกย้อย ย้อยลงค่ะ นี่เห็นบ่ มาเบิ้งนี่ใบ ยังเป็นน้ำมอกน้ำค้างไม่ได้หดน้ำ มอกแห้งจังค่ะมื้อนี้หนาว คัดหนาวเนาะ เบิ้ง ใบเป็นน้ำมอก เห็นบ่ น้ำหมอก หมอกลงหนักค่ะบ่มีลม บวบงูก็บ่ใครใหญ่เนาะ ยายแมวก็เก็บได้2 คู่แล้วเนาะนี่ มาเบิ่ง กำลังติดค่ะ ถ้าน้ำมอกลงหนักๆนี่ก็ ซีดยากันเชื้อราไว้เลยเด็กค่ะเด้อ เบิ่ง ใบ นี่น้ำมอก เบิ่ง ยายแมวใช้ บวบงูพันธุ์สเนกกี้004กาเครื่องบินเด้อค่ะเด้อ ปลูกใส่หลัก มักดินไม้เพกาค่ะ หมดดินเบยไทย3 ปีแล้วนะ ก็เลยลองเบิ่งว่าสิงามบ่ งามค่ะ บวบงูนี่ปลูกดินอย่างก็งามค่ะ เพราะว่า งามเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะ นี่ ยายแมวสิหาไปเบิ่งมะละบัดเนี้ย มะละจีนยายแมว สิเป็นแบบใด ค่ะนี่เป็นมะละจีนเนาะ เบิ่ง ปลูกยากค่ะดูแลรักษายากไหม ยังไม่เคยปลูกเลยค่ะยายแมวก็เลยลองเบิ่งว่ามันที่ ดีบ่ มีมาก ยายแมวเก็บได้5 โล6 โลแล้วค่ะ เก็บไปขายแล้วเนาะได้ ถุงละ100ค่ะ5 โลโลละ20 บาท มะละจีน นี่เป็นดอกเป็นมาก นี่มากบ่ใครใหญ่อะค่ะมันเน่าเนาะเรื่องเด้ บ่ใหญ่บ่ยาวเท่าใด บวบงูเฮ็ดง่ายกว่าค่ะ แต่มะละจีนนี่เฮ็ดยากเนาะ เบิ่งมากก็งอ นี่มากนี่ ก็ติดดีอยู่ค่ะแต่หาก บ่ค่อย งามปานใดเนาะ นี่ เบิ่งเนาะกำลังติดมากค่ะ เอ๊ะมากอย่างสีเหลืองๆอย่างนี้เนี่ย ติด แต่ถ้าเบิ่งว่าบ้างมันสิสมบูรณ์บ่เนาะ เดี๋ยวแมวที่มาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะถึงเวลามันใหญ่แล้ว ทดลองปลูกเนาะ ที่แมวสิหดน้ำบัดนี้สิหดว่าบ่พอน้ำมันเหลืองที่บามือหดเลยเด้อน้ำลองเบิ่งว่ามันสิดีบ่ นี่มาเบิ่งวิธีใส่เนาะบัดเนี้ย ถุงนี้เบอร์ 22บ่
14
เบอร์14คูณ22ถุงละ5 โล ใส่ยากเด้อันเก็บมาใส่เลย ปกตินี่ก็สิไว้ค้างคืนนึง มื้อเช้าค่อยใส่เนาะค่ะเนาะนี่พ่อค้าโทรมาเอา5 โลนี่ก็ถุงละ100 120ค่ะเดี๋ยวนี้100ถึง120เนาะ บ่รู้สิได้จากบ้านมื้อนี้ ครับ ปกตินี่มะงอถ้าเป็นค้างคืนไว้คืนนึงนี่ดัดได้เลยค่ะเด้อเป็นมากดีเลยค่ะเด้อ แต่นี่ดัดบ่ได้เพราะมันสิหักเนาะ เก็บมาใหม่
ของราคาสูง น้ำหนักต้องเป๊ะ
มัดถุงกับมัดทางข้างเนาะ เอาอย่างนี้ เห็นปะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วมักงู งูอ่อนๆ นี่ใส่หัว ด้านเดียวกันเนาะ นี่หางก้นนะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ